สวัสดีครับเรามาเจอ อีกคลิปนะครับเป็น analyzer ของระบบ MATV นะครับหรือไดอะแกรมแนวตั้งระบบโทรทัศน์นะครับระบบโทรทัศน์นะครับที่เราใช้ในอาคารชุด เช่นพวกอพาร์ตเมนต์นะครับหรือคอนโดหรือโรงแรมนะครับที่มีหลายห้องพัก เพื่อตัดปัญหาในการติดตั้งเสาหลายๆเสานะครับทีนี้เป็นระบบตัว MATV ก็ใช้แค่เสาอยู่ข้างบนเสาเดียวนะครับหรือมีจานดาวเทียมจานเดียวแล้วก็มาขยายสัญญาณให้ใช้ได้ทุกห้องนะครับเพราะไม่นั้นถ้าสมมุติว่ามีใครสมมติว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มาเช่านะครับเพื่อนๆมาเช่าโดยไม่มีระบบนี้เพื่อนๆก็ต้องมาติดจานมาติดเสาเพิ่มทีนี้หลายห้องก็กลายเป็นหลายเสาหลายจานซึ่งมองแล้วมันไม่สวยและสายมันก็จะระโยงระยางดูและไม่น่าเกลียดทีนี้ก็ตัดปัญหานะครับเพื่อการบริการเสริมให้กับลูกค้าที่เข้ามาเช่าโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์หรือคอนโดพวกนี้นะครับก็จัดการตั้ง MATV ขึ้นก็ใช้จานเดียวแล้วก็ใช้สายสัญญาณลงมาแล้วก็มีพวก receiver พวก booster พวก combiner มา ผสมผสานเพื่อให้ขยายสัญญาณให้จ่ายให้แต่ละห้องให้มีสัญญาณรับได้ เท่าๆกันนะครับทีนี้เรามาดู MATV คืออะไรนะครับ MATV ย่อมาจากคำว่า Master นะครับ Antenna Television นะครับซึ่งคือการเป็นระบบ ทีวีรวมนะครับก็คือ ดึงสายจากเสาอากาศมาเส้นเดียวนะครับแล้วก็มาจ่าย สัญญาณให้กับพวกคอนโดโรงแรมคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ห้องพักต่างๆนะครับที่อยู่ในอาคารเดียวกันนะครับเป็นการกระจายสัญญาณให้ทั่วถึงให้เท่าๆกันโดยผ่านระบบ MATV นี่นะครับ เราไม่ต้องใช้เสาเยอะไม่ต้องใช้จานเยอะนะครับใช้จานแค่จุดเดียวแล้วก็ดึงสายเข้ามาผ่านพวก receiver นะครับและพวกตัวขยายสัญญาณต่างๆและกระจายสัญญาณไปยังจุด ต่างๆภายในอาคารเดียวกันให้สัญญาณมันใช้ได้เหมือนกันนะครับนั่นคือคร่าวๆของระบบ MATV นะครับทีนี้ MATV เนี่ยมันประกอบด้วยส่วนหลักๆก็อยู่3ส่วนนะครับคือส่วนรับสัญญาณเข้าระบบก็พวกเสาเนี่ยครับพวกจานอะไรพวกนี้นั่นคือตัว Input เข้ามาในนี้พอรับมาแล้ว Input เข้ามาแล้วนะครับก็มีภาคขยายสัญญาณภาคขยายสัญญาณก็มีตัวอะไรบ้าง พวกขยายภาคขยายสัญญาณก็มีพวกก็เรียกว่า combiner นะครับหรือ amp นะครับหรือไอตัว booster อะไรพวกนี้นะที่มาทำหน้าที่ขยายสัญญาณเข้าระบบทีวีนะครับทีนี้ส่วนที่3ก็คือส่วนกระจายสัญญาณทีวีไปหาตามจุดต่างๆก็คือไปหาตามห้องต่างๆนะครับก็มี3นะครับแต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามัน แต่ละ ส่วนเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรอย่างไรนะครับ จะเล่าคร่าวๆถ้าสมมุติว่าเรา ติดจานดาวเทียมหลักๆนะครับเพียง จานดาวเทียมเดียวเพียงจานเรียนสัญญาณก็ เรียกว่ารับสัญญาณได้หลายๆช่องแต่ละช่องนี้ก็ต้องมีการติดตั้งเครื่อง receiver นะครับเดี๋ยวผมจะขยายตัวนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าภาษาช่างก็เรียกว่า HN นะครับก็คือตัวรวมอุปกรณ์ทั้งหมด receiver สายที่มาจาก พวก เสามาจากจานดาวเทียมสายทุกเส้นก็มารวมอยู่ ในตัวนี้ก็คือตัว rack ดีๆนี่เองเนี่ยครับ rack ที่ มีเหมือนคล้ายๆกับระบบ ก็เรียก CCTV นะครับตัวรับสัญญาณก็ receiver นะมีกี่ช่องมีกี่ตัวก็ใส่เข้าไปมีเทป เล่นวิดีโออะไรก็อยู่ในตัวก็เรียก HN นะครับเดี๋ยวผมสัญญาณ สักขยายตรงนี้ให้เพื่อเห็นชัดๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาไล่กันทีละ step นะครับผมขอไล่ตามผู้ออกแบบนะครับตามนี้เลยนะนี่คือผมเอาตัวอย่าง นะครับจากผู้ออกแบบมาขยายให้เพื่อนได้ดูนะครับก็เขียนแบบมาก็คือแบบ ขยายมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละส่วนเอาส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาขยายพวกนี้ให้ดูนะครับ โอเค นั้นตัวนี้คือระบบตัวนี้เป็นตู้ ตรงนี้เป็นตู้ rack ที่เขาเขียนว่า MATV HN นะภาษาช่างก็เรียกนะครับ ก็มีพวกตัวเหล็กตู้ rack ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูพอมีตัวอย่างให้ดูรูปนะครับตู้ rack ก็ เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับไอตัว receiver มีกี่ตัวมีกี่ต้องการกี่ช่องกี่ตัว10ช่องอะไร10ตัวก็ว่าไปเครื่องเล่นวิดีโออะไรพวกนี้ก็เสียบเข้าไปมาจากดาวเทียมตัวรับส่งอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับรวมอยู่ในนี้หมดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ input มาจากจานดาวเทียมอันนี้สายก็ใช้สาย RG11 นะครับคือการสูญเสียสัญญาณของไอ้สายพวก ไอ้ตัวที่มาจากก่อนที่จะเข้า receiver อะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สาย RG11 นะครับที่จะมาใช้เป็นตัวสาย main ตรงนี้ก็มีจานดาวเทียม2รุ่นนะครับ มี C band นะครับมีพวก satellite dish นะครับมี RG 2 ตัวแต่เราเขียนให้เห็นแค่ตัวเดียวจานเดียวแต่อาจจะติดมันอยู่ที่ว่า ก็เรียกว่า owner ก็ต้องการแบบระบบเต็มหรือระบบแค่พอใช้หรือระบบกลางอะไรพวกนี้แล้วแต่นะครับในนี้ผมก็ยกตัวอย่างจากผู้เขียนแบบอยู่ประมาณนี้ซึ่งเขาบอกว่า2คูณ RG11 นะครับ coaxial นะครับเคเบิลนะครับ ก็คือหมายถึงว่าดึงมาจาก ตัว จานนี้มา 2 เส้นมาเสร็จแล้วก็มาเข้าตัวก็เรียกว่า head end นะครับก็คือไอตัว rack เมื่อกี้ที่จะเข้าไปก็คือมาจากจานก็มีตัว พวก receiver นะครับมี 3 5 6 7 แล้วแต่ช่องที่เราต้องการนะครับก็ใส่ไปกี่ตัวช่องก็ 5 ตัวนะครับอีกตัวก็สัญญาณอีกชนิดหนึ่ง4 band ก็มานะครับพอเสร็จแล้ว ออกมาแล้วก็มาเข้า ตัวอะไรก็มาเข้าตัว mix นะครับ ตัว mix นะครับตัว mix นะครับมีหน้าที่ทำอะไรตัว mix นะครับมิกเซอร์นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์รวมสัญญาณครับ2-3 แหล่งจ่ายที่จ่ายเข้ามาอันนี้มาจาก 2 แหล่งจ่ายก็คือมาจากตัวนี้ต้องดูดีๆนะครับตัวนี้เป็นเสาอากาศแบบดิจิตอลทีวีนะครับซึ่งเสาอากาศตรงนี้ก็แล้วแต่ช่องนะครับว่า ช่องหนึ่งก็อันนี้สมมติว่าช่อง 7 ช่อง 3 แล้วแต่ตั้งเซตนะครับแล้วก็มาผ่านตัวรวมสัญญาณ หรือก็เรียกว่า combiner นะครับอันนี้คือผ่าน receiver นะครับจาก ผ่านมาจาก input มาจากรับสัญญาณมาจากจานดาวเทียมนะครับผ่าน receiver ก็ receiver ตัวนี้ก็มี3579 NBT อะไรพวกนี้นะครับถ้าสมมุติเราจะมีวิดีโอเครื่องเล่นวิดีโอก็ใส่เข้าไปนะครับก็ใส่เข้าไปก็เสร็จแล้วก็มาผ่านตัว mix ตัว mix นี้ก็มีตัวหนึ่งก็คือเขาบอกว่าตัว mix มีหน้าที่อะไร mix ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นของ VU VU/U นะครับซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่มันสามารถรับสัญญาณหลายๆคลื่นหลายๆความถี่นะครับเข้ามาได้แล้วก็มาออกมาแค่เส้นเดียวนะครับนั้นตัวนี้ก็คือรับสัญญาณจากดาวเทียมรับสัญญาณจากเสาทีวีดิจิตอลเข้ามานะครับมาผ่าน mix จากผ่านตัว mix เสร็จแล้วก็มาผ่าน combiner ตัวนี้เป็น combiner ที่ก็เรียกว่าปรับสัญญาณได้ก็คือ Active Combiner นะครับ เรา Active Combiner หน้าที่มีของมันทำอะไรนะครับ Active Combiner ใช้สำหรับระบบทีวีอาคารนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาใช้ในระบบทีวีโดยตรงนะครับเป็นการรวมสัญญาณ นะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งสัญญาณให้เท่ากันได้นะครับสมมุติว่าสัญญาณที่มันส่งมาเนี่ยคือระบบนะ มันอาจมาสัญญาณบางทีเบาบ้างแรงบ้างอะไรพวกนี้มันสามารถ adjust ในตัว combiner ตัวนี้ได้นะครับคือมันสามารถ ก็เรียกว่า active combiner ก็คือสามารถ adjust ได้ให้ทำให้สัญญาณมัน เท่ากันหมดนะครับพอผ่าน combiner เสร็จแล้วก็มาเข้าไอตัวเหมือนเขาเรียกว่า multi band amplifier นะครับก็หรือบางคนก็เรียกว่า booster ตัวขยายสัญญาณนะครับขยายสัญญาณไปตัวนี้ก็ไป output นะครับ output ก็ไปห้องต่างๆนะครับก็คือ output ออกจากตรงนี้นี่ฮะมันก็จะส่งสัญญาณอันนี้ก็เป็นสาย output ตัวนี้ก็เป็นสายส่งก็คือเป็น RG11 นะครับตัวนี้เพราะ output ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขยาย ตรงนี้ต่อ นะครับ output เข้าไปมี2ตัวนี้มี2 main นะครับโดยผ่าน output โดยผ่านไอตัวก็เรียกว่า splitter นะครับเป็น splitter นะครับเป็น2 main นะครับจาก splitter สองจุดสองทางก็มาผ่าน splitter แยกอีกทีนึงครับนะครับ splitter แยกเสร็จแล้วพอผ่าน splitter แยกที่ก็มาเข้า ตัวก็เรียกว่า ตัวขยายสัญญาณชุดขยายสัญญาณ หรือก็เรียกว่า SN complement นะครับตัวนี้ที่ติดอยู่ตามชั้นแต่ละชั้น มันจะอาจจะ 3 ชั้นหรือ 4 ชั้นตัวหนึ่งจากตัวนี้หรือก็เรียกอีกทีก็คือเป็น booster นะครับตัวขยายสัญญาณเพราะขยายสัญญาณไปแต่ละชั้นนะครับแต่ละชั้นก็จะผ่าน tap off เข้าห้องนะครับ tap off เข้าห้อง อันนี้ผ่านตัว splitter นะครับ splitter พอผ่าน splitter ปั๊บมันมาผ่าน tap off นะครับ tap off สองทางนะเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะครับ tap off ส่วนในตัวนี้ พอมาผ่านในตัว booster ผ่าน splitter มันก็จะไปจ่ายตามชั้นเห็นไหมฮะ main ก็ไปจ่ายตามชั้น main ตัวนี้ก็เป็นสาย RG11 นะครับที่ไป tap ตามชั้นพอ ไปส่งให้แต่ละชั้นพอแต่ละชั้นเนี่ยตัวนี้เป็นสาย RG 6แล้ว พอ tap ออกเข้าห้องแล้วนะครับเข้าห้องทีนี้เรามาดูการเดินระบบเข้าห้องนะครับ ผมจะขยายให้ดูอีกที นะครับ นี่ แต่ละห้องนะครับมีจุดเดี๋ยวผมขยายตรงนี้ให้ชัดนะครับแต่ละห้องผมให้ดูก่อนว่าเล็กๆแต่ละห้องเนี่ยมันมีตัวถ้าดูตาม single line ตัวนี้นะครับ ส่วนพวก riser ตัวนี้ถ้าเราดูนะครับมันจะไปตั้งก็คือTB TB 1 TB 2 TB 3มีกี่ชั้นก็ว่ากันไปนะครับตู้ TB มันก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูเลย นะครับ ตู้ TB อยู่ตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เป็น RG 11 นะครับลงไปหา main ห้อง Control Room นะครับส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะเดินปืดเป็นสาย RG 6นะครับต้องไปผ่าน splitter ผ่านตัวทีผ่าน tap off นะครับ tap off ก็คือตรงนี้ไป2เส้น ก็คือ2ห้องห้องละเส้น หน้าทีวีตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูนี่ทำไมผมไปไว้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นช่องชาร์ปนะครับช่องชาร์ปมันสามารถเปิดประตูสวิตช์ได้เพราะนั้นไอตัว tap off ตัวนี้เวลามันเสียอะไรเราเปิดเราไม่ต้องเปิดฝ้าเราเปิดไอตัวช่องชาร์ปเราก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าสังเกตดูเนี่ยผม จะใส่ตรงตำแหน่งที่มีช่องชาร์ปตัว tap off นะครับเห็นไหมสองห้อง นะครับ main มาเส้นหนึ่งแล้วก็แตกออกเป็น2เส้นอันนี้ก็เหมือนกัน main มาเส้นหนึ่งอยู่ที่ช่องชาร์ปแล้วก็แตกเป็น2เส้นนะครับหรือบางคนอาจจะใช้เป็น4เส้นก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกแต่ผมใช้2เส้น2เส้นเพื่อ ลดปัญหาสัญญาณนะครับก็อยู่ตามนี้ นะครับ ปัญหาก็ main เข้าไป นะครับ main ไปจ่าย เส้นหนึ่งแล้วก็ tap ออกส่วนตัวนี้ก็คือ ตัวที่มาจาก splitter แต่ละชั้นมาจากไอตัว booster ก็คือตัวขยายสัญญาณ ตัวขยายสัญญาณก็เห็นไหมไปจ่ายให้แต่ละบล็อกแต่ละชั้นนะครับ แต่ละบล็อกแต่ละชั้นนะครับ อันนี้ก็มาชั้นนี้นะครับอันนี้ก็มาชั้นนี้ นี่ก็มาชั้นนี้ 1 2 3 4 5 6ดังนั้น6 splitter นะครับ ขยายพอผ่าน splitter ก็มาผ่าน splitter มาผ่าน tap off แต่ละห้องนะครับ ไปจ่ายจ่ายจ่ายที่ผมเขียนให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่คือเป็น แนวการเดินท่อนะครับ เราเอาไว้ตรงที่มันสามารถ service ได้ เพราะว่าอนาคตก็คืออาจจะเป็น tap off ตัวนี้มันเสีย เราก็จะได้ไม่ต้องรื้อฝ้า แค่เปิดไอตัวช่องชาร์ปแล้วก็ดึงไอตัว tap off ลงมาเปลี่ยนได้ เพราะสายก็อยู่ในท่อก็จะไม่มีปัญหานะครับอันนี้คือระบบของ ก็เรียกว่า MATV นะครับ ซึ่ง แต่ละอย่างของ MATV ตัวนี้มันมีหลายระบบนะครับ ซึ่งที่เราใช้กันหรือ Cat TV อะไรพวกนี้ Communication Access Television System นะครับ MATV MAT Master อะไรนะ Antenna Telephone System นะครับ หรือเป็น SMATV ที่เราใช้นะครับที่พวกแบบก็ใช้เนี่ยเป็นระบบ F เป็นระบบ ตัวนี้นะครับเป็น ระบบ DMATV นะครับที่เขาออกแบบที่มันเป็นดิจิตอลก็คือ DMATV ก็เป็น Digital Master Antenna Telephone Vision System นะครับหรือช่างเขาอาจจะเรียกว่า DSMATV นะครับหรือ Satellite Master Antenna Television System อะไรพวกนี้นะครับนี่คือเป็นดิจิตอลที่เขาออกแบบมาผมก็อธิบายตามที่พวกแบบเขาเขียนนะครับว่านี่คือเป็นระบบของ ตัวนี้นะครับซึ่ง ระบบ MATV นี่มันมีหลายอย่างนะครับเป็นระบบ network ก็มีนะครับหรือ IPTV พวกนี้นะครับ Internet Protocol Television อะไรเงี้ยเป็น IPTV ซึ่งจะผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งจ่ายไปแต่ละชั้นอันนี้ก็คือเป็นระบบ SD อะไรพวกนี้มันก็มี หลายๆระบบนะครับส่วนระบบไอ้พวก IP พวกนี้อาจจะต้องแพงนะครับมันแพงกว่าที่เราใช้ใส่ ที่เราใช้เป็นระบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลก็ราคาก็ปานกลางถ้าเป็นอนาล็อกเหมือนสมัยก่อนอันนั้นจะถูกนะครับแต่อันนี้มันคือเราจะดูแบบ S ก็จะ SD เป็นภาพที่คมชัดเสียงคมชัดนะครับก็จะเป็นพวกนี้ดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นระบบกลางๆอันนี้คือที่มาที่ไปของระบบตัว MATV นะครับ ระบบโทรทัศน์นะครับซึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งจะอธิบายเพื่อนๆพอเข้าใจนะครับที่จริงระบบพวกนี้มันมีถ้าเป็นระบบใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมันมีตัว อะไรอุปกรณ์ที่เข้ามาเสริมเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับแต่นั่นคือเป็นระบบใหญ่ผมจะอธิบายที่ผู้ออกแบบเขา ที่ออกแบบเขา เขียนมาประมาณนี้นะครับที่เขาดีไซน์ก็อยู่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็เป็นก็เรียกว่า ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆจะได้เอาไปเขาเรียกว่า ศึกษาต่อนะครับว่าระบบทีวีที่จริงมีเยอะนะครับศึกษาแต่ละตัวอุปกรณ์มีหน้าที่ทำอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับมันเยอะนะครับ ส่งมาแบบไหนเช่น ตัวกรองสัญญาณท่านจะสมมติว่าจะใส่ตัวกรองสัญญาณในระบบก็มีนะครับเป็น OCF อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใส่ตัวกรองแล้วอาจจะมีภาพกระตุกอะไรพวกนี้เป็นระบบที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้สูงนะครับ ไม่ได้สูงซึ่งจะเอาระบบพวกนี้เข้ามาช่วยก็มีก็ใช้ได้มีเยอะนะครับก็สรุปชัดๆคร่าวๆนะครับระบบ MATV นะครับก็คือเป็นการจัดระบบจ่ายสัญญาณทีวีในอาคารนะครับก็จัดจ่ายสัญญาณในอาคารก็คือที่ช่างก็เรียกว่า HN นะครับมีการจัดอยู่ก็ประมาณ3แบบนะครับเป็นระบบ เปิดก็เรียก Open System หรือระบบปิดเนี่ยก็เรียก Closed System แล้วก็ระบบผสมนะครับ Mix System นะแต่ละระบบก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเอาไปใช้แล้วเราจะเลือกใช้เอากับนะครับ ซึ่งก็จะมี ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ ของระบบ MATV นะครับก็มีหลายตัวนะครับที่ ต้องไปเรียนรู้ นะครับลึกซึ้งว่าแต่ละตัวมันทำหน้าที่อะไร บ้างนะครับเพื่อทำให้ระบบมีความเสถียรภาพ นะครับเป็นระบบที่มันไม่ได้เยอะผมก็เลยอธิบายน้อยๆเพื่อ เพราะเป็นไกด์ไลน์นะครับว่า เวลาเขาออกแบบ นะครับคืออธิบายการดูแบบมากกว่าเพราะว่าเป็นระบบ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะนะครับผมว่าเพราะเพื่อนๆก็เหมือนใช้ที่บ้านอยู่แล้วนะครับจานดาวเทียมมาเราต้องผ่านตัว receiver ตัว receiver ไอตัวกล่องเหมือนเรียกตัวกล่องอะไรนะครับตัวแปลงสัญญาณตัวรับสัญญาณเนี่ยนะครับ ก็คล้ายๆกันแต่แค่เราเอามาผสมผสานเมื่อไปใช้ตามตึกก็ขยายสัญญาณให้มันใช้ได้ทุกจุดก็มีตัว option เข้ามาอะไรพวกนี้เพราะว่ากรองสัญญาณตัวขยายสัญญาณอะไรพวกนี้มาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อทำให้สัญญาณมันใช้ได้ทุกจุดนะครับทีนี้ concept พื้นฐานก็เหมือนกันที่เราใช้ที่บ้านเราอะไรประมาณนั้นนะครับผ่านแล้วจานดาวเทียมมาผ่านกล่องจากกล่องก็เราจะดูช่องไหนก็กดก็เหมือนกันเพียงแต่ ระบบของอาคารก็ใส่ ตัวก็เรียกว่า combiner เข้าไป ให้มันขยายสัญญาณได้หลายๆช่องนะครับเพื่อขยายสัญญาณให้แต่ละจุดหลายๆจุดได้อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นพื้นฐานเฉยๆเวลาผู้ออกแบบเขาเขียนมาอย่างนี้เราดึงสายอะไร ก็ไอ้ตัวนี้ผมก็ ขออธิบายตรงนี้นิดนึงครับ ตามชั้นนะครับไอตัว booster หรือไอพวก amp นะครับตัวขยายสัญญาณเนี่ยตัวนี้มันต้องใช้ไฟไปเลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์ก็มีตัว generator หรือตัวปั่นไฟก็เอาไฟจากแผงจาก generator ไปจ่าย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีไฟจาก gen ก็เป็นไฟ normal ทำปกติก็คือไฟหลวงปกติเราก็ต้องมี UPS ไปเลี้ยงมันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละชั้นที่มีไอตัวเครื่องหมายตัวชุดขยายสัญญาณ พวกนี้เราต้องเดิน 220 ไปจ่ายนะครับ ไปจ่ายตัวมันด้วยนะครับ เป็นตัวขยายสัญญาณจาก 220 ส่วนตัวนี้มันจะใช้ 24 โวลต์หรือ 12 โวลต์ก็มีอะแดปเตอร์ไปแปลงนะครับ ไปแปลงไฟเอานะครับ เพราะนั้นต้องมีตัว power ไปจ่ายพูดง่ายๆตามชั้นเพื่อที่ ตัวชุดขยายสัญญาณเพื่อที่มันใช้ไฟไป หล่อเลี้ยงตัวมัน และเพื่อที่จะ ขยายสัญญาณให้ไปใช้ตามจุดให้มันทั่วถึงกันนะครับ นี่คือระบบ MATV นะครับ นั้นก็จะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีนะครับ